สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะพามาเล่นกับเกมจิตวิทยานะครับในการทายนิสัยคนนะครับ ง่ายๆนะครับโดยการตั้งคำถามมาเกี่ยวกับสัตว์นะครับสามตัวนะครับนั่นคือว่าเฮ้ยเวลาเราเจอใครปุ๊บเราอยากจะรู้จังเลยว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับ ให้ถามเขานะครับว่าพี่หรือน้องนะครับ ช่วยนึกถึงสัตว์สามตัวนะครับ แบบแวบทันทีนะแบบไม่ต้องคิดนะครับ นึกอะไรคิดทันทีเลยนะครับ โอเคครับอย่างให้เป็นพี่อั้นนะพี่อั้นนึกถึงปลาโลมานะครับ เสือแล้วก็หมีแพนด้าโอเคครับ ไอเนี่ยที่เราสามถามสามอันเนี่ยมันได้อะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ สัตว์ตัวแรกหมายถึงคนอื่นมองตัวเรายังไง อันนี้เห็นไหมครับว่าคนอื่นก็จะมองเพื่อนแบบปลาโลมานะ friendly friendly น่ารักแต่ถามว่าพี่อั้นมองตัวเองยังไงนะครับพี่อั้นมองตัวเองว่าเฮ้ยพี่อั้นเป็นคนดุใช่ไหมเป็นสิงโตเงี้ยไอ้เป็นเสือเงี้ย และสุดท้ายนะครับตัวตนจริงๆมันยังไงอ่ามีแพนด้าใช่ไหมครับก็เฮ้ยมันจะมีความน่ารักมีความสนุกสนานนะครับ และคราวนี้นะครับ อันเนี้ยไม่บังคับนะครับว่าต่างสปีชีส์กันนะครับ เพราะพี่ก็เคยเอาไปเล่นกับคนอื่นนะเขานั้นตอบเป็นแมวทุกอย่างนะเขาตอบว่าเป็นแมวไทยนะครับ แมวเปอร์เซีย แมวรัสเซีย ถามเงี้ยได้ไหมได้นะครับ เราก็เห็นนะครับว่าเขาสามารถเลือกสัตว์ประเภทเดียวกันได้ แต่ถามว่าเห็นไหมครับว่าเฮ้ยมันก็จะเห็นความลักษณะการเป็นแมวของสามตัวเนี่ยก็คือว่าอ๋อเขาเป็นโรคมีความเป็นโรคส่วนตัวสูงนะเพราะเขาจะมีความขี้เล่นแบบแมวนะครับเขามีความงอนอะไรแบบแมวนะครับ ทั้งที่คนอื่นมองนะครับ และตัวที่เขาเป็นนะครับ โอเคครับนี่คือเกมจิตวิทยาสนุกๆนะครับ ก็เอาไปเล่นกันได้นะครับสำหรับคนที่เราอยากจะทำลายอะไรครับกำแพงน้ำแข็งนะแบบการเจอกันครั้งแรกนะเอาเล่นๆกันรวมถึงสามารถทายนิสัยแบบคร่าวๆของเขาได้ครับโอเคครับเราจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ